อันนี้ก็ลองเบิ่งละอันนี้ก็ครับให้ในมาเทครับนี่พี่น้องครับ อย่างครับ น้องครับบ่เด้อครับ หันตะคำครับ 18:17ครับ เอาสมีกันครับพดหนูกัน มาแล้วครับมาแล้ว มันว่าสิย่างเลยผุนอีกจักมองซะเด้ เดือนท่านนี่ขึ้นเด้ครับ ทุ่ม 12ครับพี่น้องครับ วันหนึ่ง ทุ่ม 19เนาะอันนี้เป็นทุ่ม 23ครับ 5 นาทีครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่ หน้าแดงครับ โอ้โห สวัสดีครับไอ้หนุ่มหนองบัวบานครับผม มื้อนี้กะไอ้หนุ่มหนองบัวบานก็จะ พาพ่อแม่พี่น้อง ไปหากินนี่ก็ครับเดี๋ยวจังไดก็ไปกรีดยางกัน เอาตอกกันครับนี่เป็นตอก เม็ดแตงนะครับเนาะ อันนี้ที่ผมใส่อยู่ดอกครับนี่ อันนี้ก็เฮ็ดไม้ครับ สองสามอันนี่ค่ะ มื้อนี้สิเอาอันนี้ละไปลอง อันนี้ก็ลองเบิ่งละอันนี้ก็ครับให้ในมาเทครับนี่พี่น้องครับ อย่างครับ ให้ในมาเทครับไอ้สั้นให้เบิ่ง นี่ครับ ไม่มาเทครับมาจุ่มกันเลยสั้นเลยครับ ครับลงบาท ครับสิไปล่องครับ กับผาครับเดี๋ยวเอาผาก่อน ครับ ผานี่ นี่ครับของอนุโมบาทนะครับผา อันนี้เป็นของลูกค้าครับของลูกค้าฉาส่ง วันจันทร์ครับ ครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะน้ำมันแรงกะสิไปกรีดยางครับ ได้ครบแล้วกะ ไปครับนั่นของลูกค้าครับกะ ของลูกค้าสองบอกเลยครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับอีกคืนนึงเลยครับจังไดกะสั่งมาเลยครับ อาวุธนุ่มบานก็มีนะครับในนี่ก็มีกรีดยางกับหมอแบต ครับมีกรีดยาง กับหมอแบต กับลูกสำรองนี่ในห้องวีซี แล้วก็ผา แล้วก็ตอก น้องใส่ตอกครับ ไป มื้อนี้บ่ต้องเอาอัน อีเฒ่าไปเนาะครับเนาะบ่ต้องเอาอัน ให้มันพักผ่อนเนี่ยอันนี้ก็ ตากไว้ครับที่มีคนเอาเอาสมีคัน กรีดยางก่อนครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ จักจะตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่เนาะผมมันพีบางเที เดี๋ยวพี่มึงครับ โอ้ห้ามอยู่ครับพี่น้องครับ มันอยู่ใส่เกือบโบกมากครับ ปลดหนูก็ได้ครับปลดหนูครับ เดี๋ยว บ่เดือครับพี่น้องครับบ่เดือครับ อันตะคำครับ 18 17ครับ เอาสมีกันครับปลดหนูกัน ครับเสร็จอีกแล้วครับเสร็จอีกแล้ว ผมกับ มันก็สั่นมาอย่างพี่น้องครับเนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอกมีแตงเพชรแล้วครับเพชรแล้วครับ โอ้โห เอาก็ได้ครับเดี๋ยวมันกัดลูกผา ผมเห็นดำๆเนาะผมยิ่งผมไม่ได้เห็นหัวมันดอก โอ้พี่น้องครับ ไงครับ โอ้ โอ้ครับพี่น้องครับคือบุกดัก โอ้กัดเกือบบุกครับ อุ้ย โอ้ พี่น้องครับ ทัมโบครับพี่น้อง มันล่มครับปัญหาน่ะมันเลย อยาก มาอยากจะน้อยนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องครับบักใหญ่เลยนะ ผมก็ เห็นดำเห็นกะมันมาแค่ๆเนาะครับเนาะมาใกล้ๆนี่แหละ แต่มันก็ล่มเนาะ เอาละครับไอ้หนุ่มบานครับ โอ้ แม่ มาแล้วครับมาแล้ว มันว่าสิย่างเลยผลอีกจักมองซะเนี่ย เดือนท่านได้ขึ้นเด้อครับ ทุ่ม 12ครับ โอ้ตอกไม่แต่งเขาท่าครับพ่อพี่น้องครับ อันคือว่าผมกะ มาอยู่หอคือเก่าแล้วครับอันเห็นเนี่ย ครับ เอ้า จังไดกะ ปลดหนูก่อนครับ สิมันอีกบ่ สำนีก็ได้ครับเด้อ ครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันคือว่ามันบ่ได้ตั้งกล้องไว้เนาะมันล่มโพดนะพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ ใส่หม่องจุดสำคัญเลยบ่ได้ฮ้องเลยครับ มันล่มโพดผมเล่น อย่ามันสั่นโดนนะครับผมก็ใช้เวลาสั่นโดนเติบนะครับแต่ละตัวไหม ครับไล่เลี่ยกันเลยครับพี่น้องครับ วันหนึ่ง ทุ่ม 19เนาะอันนี้เป็นทุ่ม 23ครับ 5 นาทีครับ ครับ มันมาอยู่ครับสั่นแต่ไม่กะล่มเนาะเพราะว่า ผมก็ว่าติดแน่ที่หัวล่ะมันเห็นดำๆ เอาครับปลดหนูอีกคน ปลดหนูอีกคนนึงครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วโอ้ ตอกเพิ่นครับมาแต่เขามาล่อให้เพิ่นครับ มาล่อให้เพิ่นครับมาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวหนู โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่ หน้าแดงเลยครับ โอ้โห กลางหน้าผากครับพี่น้องครับ โอ้ กลางคักกลางแน่ครับพี่น้อง ตอกไม้ครับ มากูรู้ได้เขายังครับ เพิ่นว่ามาเจิมให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเลยมาเจิมให้เพิ่นครับเดี๋ยว มาเจิมให้เพิ่นครับเดี๋ยวนี้ไงเลยครับ เอ้า ปลดหนูก่อนครับโอ้ยพ่อพี่น้องครับเป็นตามันให้โอ้ซัวอยู่ บ่มีสิทธิ์ฮ้องครับ เอาส่ำนี้นะครับพ่อพี่น้อง ปลดหนูก่อน